คำเตือน หากวิดีโอของผมมีความภาพแตกไม่คมชัด ท่านผู้ชมและท่านผู้ดูทุกท่านสามารถปรับความชัดเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หรือ หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้เลย ก็ขออภัยสำหรับความไม่สะดวกในครั้งนี้ด้วย ขอบคุณครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็กลับมาอยู่กับ map อนิเมะไม่ใช่ อันนี้เราอยู่ใน map ใหม่ที่เพิ่งเปิดเลย ซึ่งผมมาเล่นช้ากว่าคนอื่นน่าจะประมาณวันสองวัน แต่ก็ไม่เป็นไร นั่นคือ map Universal Tower Defense นั่นเอง คือ map นี้เนี่ยเคยเปิดมาแล้วครับครั้งหนึ่ง แต่ต้องปิดไปแล้วก็กลับมาเปิดใหม่ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงปิดนะคนเล่นน้อยมั้ง อืม โอเค ซึ่งทุกคนจะสังเกตว่าผมเนี่ยมีเพชรอยู่ประมาณเท่าไหร่วะ ห้าพัน เออ คือตาผมไม่ค่อยดีเนาะ มันก็ตัวเล็กด้วยก็เลยแบบต้องซูมหน่อย ได้จากการใส่โค้ดครับ คือผมไม่อยากเข้ามาปุ๊บแล้วก็นั่งใส่โค้ดทีละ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 โค้ดพวกมึงเห็นอะกูข้ามไปเลยใส่เสร็จจบ โอเค ห้าพัน ทำอะไรได้นะครับ ซูมดิ อุ้ย อ่า มีคิริโต เอส แล้วก็ จีนอส ไม่รู้เก่งไหม เพราะผมไม่ไม่ดูใครเล่นเลยครับ คือส่วนตัวก็ นั่นแหละ เป็นคนอยากลองมาเล่นดูก่อนว่า เอ้ย มันสนุกไหม อาจจะมี อี พี ต่อหรือไม่มีก็แล้วแต่ โอเค สุ่มเลย สิบครั้งแรก แอนิเมชันสวยเปล่า ยังไงอ่ะ อุ้ย เกลือ แป๊บหนึ่งนะผู้ชม ผมขอย้ายไปเซิร์ฟวีก่อน โอเคครับ ตอนนี้นะผมก็ได้ทำการเข้ามาในเซิร์ฟวีแล้ว โอเคไหน ตู้ มันมีบอกไหมว่ามีแบบตัวไหน drop บ้างอะไรประมาณเนี้ย นี่มีอยู่ปะอ๋อ มีตัวรับด้วย ซึ่งตัวรับคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกสองห้าเปอร์เซ็นต์ ให้พ่อมึงซื้อเถอะไอ้เฮียยากชิบหาย ศูนย์ศูนย์หกเหรอ ก็เกือบ เกือบเท่าตัวแวนการ์ดอยู่นะ ในอนิเมะ ไอ้น่ะ จะไปอนิเมะเวนเจอร์ละ เออ เกือบเท่าตัวแวนการ์ดในอนิเมะแวนการ์ดอยู่นะ ของแวนการ์ดมัน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า มั้ง อืม อันนี้เยอะกว่า นิดนึง อืม เชียแต่แม่งก็ คือแล้วมันแบบมันสุ่มตั้งตั้งแต่เวลหนึ่งเลยไหม หรือแบบต้องแบบเวลสิบก่อนถึงจะสุ่มได้อะไรประมาณเนี้ย กูต้องเอาเข้ามาอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะ ไป เบาเสียงหน่อย โหมันจะแตกแล้วตอนเนี้ย หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการใช้เพชรที่ได้จากการใส่โค้ดสุ่มไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง อะไรอะ mythic เหรอ โอ้ไอ้เหี้ยแล้วแม่งแอนิเมชันไม่โหลดด้วย เออเป็นตัวอะไรสักอย่างปะ เชี่ย เอาเรื่องสวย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  แล้วถ้ามึงไม่มีตัวหาอะไรดีๆให้กูนะโต๊ะแม่ง นี่ mythic จริง ม็อบเหรอเออม็อบ เก่งอยู่มั้ง เชี่ย mythic ว่าแต่ เชี่ยแต่แอนิเมชันแม่งสวยว่ะเออสวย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 เลยอะ ถูกใจ ไปกันต่อมึงหลุด rate นี่ไอ้เหี้ยสามสามตัวหน้าตู้ไม่ออกด้วย อ้าว โอเค สุ่มไปแล้วครับต่อไปสุ่ม trade ไหมเออเกมนี้มี trade นะแถมได้มาประมาณเก้าสิบอันครับจากการใส่โค้ดด้วยแต่ trade อยู่ตรงไหนไม่รู้ มีบอกปะ นี่ trade เออผมเคยไปเช็คอ่า trade ดีโลอยู่นี่ตรงนี้ เหมือนเป็นอะไรตำรวจเหรอ เหมือนเป็นตำรวจปะเออไม่ไม่แน่ใจ ตัวมันก็เล็กๆเนาะหนังสือ นี่เลยต้องม็อบอยู่แล้วน้อง ไหนขอดู trade หน่อย มี unique ไหม อ่านี่น่าจะตัวตังแน่เลย cover เนี่ย ดาบคู่เหรออ๋อเป็นคลิโอเค อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ไม่รู้ไม่รู้อ่านไม่ออก อันนี้ ศูนย์จุดห้า เป็น dot โอเค damage dot กับ cooldown อันนี้เป็น ศูนย์จุดสี่ห้า มึงมีหลายไอ้นี่เนาะหลาย buff เนาะมีปีกอ่าเหี้ยดูคร่าวๆแล้วกันครับ เอางี้หายากสุดคืออะไร มงกุฎบวก dam อุ้ยสองร้อยเองเหรอก็ไม่ได้โกงมากนะ บวก damage สองร้อยลบยี่สิบ cooldown เหรอหรือสามสิบ มันเขียนแบบงงๆเว้ย อ๋อยี่สิบ cooldown สามสิบ range อ่าแล้วก็วางได้หนึ่งตัวโอเค แล้วก็ดูเหมือนว่าเกมนี้จะมี double trade ด้วยนะดูจากไอ้นี่ครับมีสอง trade ลองดูซิ ไหนว่า double trade กูไม่เห็นมีเลยหรือมันออกยากเอออาจจะออกยาก อุ้ย buff ทองว่ะ ไม่เอา มาระดับนี้อ่ะเออเก้าสิบโลอ่ะก็เอารุ้งอยู่แล้วน้องใครก็ทองกันได้สาระ เมื่อกี้ สมุดใช่ไหมอเดปใช่ไหมนั่นอ่ะ อุ้ย บวกคลีว่ะอุ้ยแต่ ก็เฟี้ยวอยู่นะ เออแต่ไม่เอา คือถ้าได้แบบทองคู่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบเอาก็ได้นะจริงๆเออ แม่ทองคู่จริงแต่ เอ็กซ์ พี ไปไกลตีนไป เอ้ย damage dot ว่ะเชี่ยดีปะวะ แล้วม็อบม็อบมึงจะมี dot ไหมเนี่ย นั่นคือคำถามเว้ย ม็อบมึงจะมี dot ให้กูไหมอะ ถ้าทำในเรื่องเนี่ยม็อบมึงไม่ควรมี dot นะแต่อาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้อย่างนั้นก็รุ้งอย่างนั้นก็รุ้งอย่างนั้นก็รุ้ง คือไม่ใช่อะไรผมไม่อยากเสีย reroll เยอะกับม็อบเผื่อแม่งตัวไม่เก่งไง โอเคใส่ตัวละครแล้วก็ไปเล่นกันดีกว่านี่เลยม็อบ เฮ้ยแล้วเกมนี้คือใส่ได้ไอ้นี่เลย สี่ตัวต้นเกมโอเคก็พอดีนะ อาคารหนึ่งโซระหนึ่ง speed หนึ่ง speed ตัวนี้แล้วกัน โอเค แต่ ยู ไอ มึงเล็กไปหน่อยนะ มีเพิ่มขนาดไหมเออ นี่ไง ยู ไอ max ไปเลยเออเยอะๆเบิ่มๆอ่ะน้อง โอเคไปเล่นกันดีกว่า story แรกอู้ด่านแรกเป็นนารูโตะเลยว่ะเชี่ยแปลกส่วนมากเขาชอบทำด่านแรกเป็นไอเนี่ยดราก้อนบอลงงเหมือนกันว่าทำไมแต่ก็อะ นารูโตะต้องดีบออิทาจิอุ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว กูไม่ใช่อิทาจินะ โอเคครับตอนนี้นะเราก็อยู่กันใน map แล้วโอ้ map สวยนะเออ map สวยเลยแต่มันแต่มันดูมันไม่ค่อยเหมือนนารูโตะเลยวะ ว้าวโอเค เราสามารถวางโซระต้นเกมได้แต่ประเด็นคือมอนมันจะเกิดอ๋อทางนี้โอเครู้เรื่องเนี่ยเหมือนมันวางกับดักเว้ยท่านผู้ชมดูดิเชียร์แม่งเจ๋งเจ๋งจัด แล้วก็พอมันเดินมาเหยียบมันก็จะโดน damage ใช่ไหม เหมือนในตัวนั่นน่ะนี่ไงใช่ด้วยเหมือนอุซบเว้ยเออเหมือนอุซบใน เอ เอ แล้วก็เหมือนกับอ๋อถ้าไม่ตายคือติด stun โอเค เหมือนอุซบใน เอ เอ แล้วก็เหมือนเอ่อ Goblin Slayer ใน เอ วี เออแวนการ์ดนั่นแหละ ไหนลองอาคาดิ อาคาวางพื้นเว้ย แปลกดิ ตีเป็นทางตรงซิงเกิลอ่ะวางมุมนี้ โอ้แหลกแหลก โอ้อาปล่อยหมัดลาวาโอเคเฟี้ยว ขาอาคาก่อนครับจะได้เห็น skill ของม็อบ ไหนม็อบตีดิ ตีดิลูกอ่าเหมือนคล้ายๆเป็นการปาพลังจิตป่ะเออประมาณนั้นไอ้เหี้ยลูกมอนหลุด อันหนึ่ง ถ้าตัวมันเหมือนอุซบ ก็ไม่ยากครับเอ่อ วางแม่งหลังบ้านเลย <laughs> คือเอาจริงก็ไม่ต้องก็ได้แหละ วางได้กี่ตัวเอ่ย วางได้สองตัวโอเค เอาจริงวางอาคากันมันก็น่าจะชิวแล้วปะ เนี่ยตรงเนี้ย เปลี่ยน skill Full เอ โอ อี ด้วย อุ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว ได้เล่นอย่างนี้ได้เล่น และกูวาง และกูตังมากูไม่วางเลยนี่ กางเกงนารูโตะ what the fuck เอาละ wave สิบห้าแล้ว ผมเพิ่งรู้ว่าอาคาเนี่ยเหมือนมันผลักด้วยนะตอนตีมอนนะเออ ผมเลยมาวางตรงนี้ครับให้มันผลักมอนที่แบบเพิ่งเกิด เชี่ยคุรามะ โอ้โหเหี้ยคุรามะกูเหมือนสักยันต์ด้วยเมื่อกี้กูเห็น เอาจริงผมเห็นไปแล้วครั้งนึงครับ แต่ผมมาเล่นซ้ำเพราะว่า เวลจะได้ถึงเลเวลห้าจะได้ใส่โค้ดได้นั่นเอง โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวขอไปใส่โค้ด เดี๋ยวมาเจอกันคลิปสุ่มตู้แล้วก็สุ่มเทรดด้วย เจอกัน